ลางสังหรณ์ เมื่อตอนวันลอย กระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ลอยไป เหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่ เจอ ติดคุกซะแล้ว ตั้งแต่ วันนั้น พี่ก็ กังวลไหล หา เฝ้าคิดกลุ้มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาพา เธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพราก
ไอ้พงยากเยี่ยม
เหมือนดังกระทงหลง ทาง
ดอกมันยังไม่มาเหรอ
ใคร วันลอยกระทง บอกเรื่องราวร้อยตรง ว่าความรักเรา อับจาง
ซอแอก
เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยความหัวใจลอยวน เพ็ญเดือนสิบสองที่ลอยกระทงเดียวได้ ปีนี้มีพี่หวานใจ เคียงกายเหมือนใจได้คน กระทงอ้างว้าง ลงไป กับสายน้ำวน เปรียบความรักที่มืดมน หาคน ร่วมทาง ไม่มี
ต้องติดคุก
เออพงเอ้ย
สงสารไอ้พงก็สงสาร
ทุกอย่าง
แต่กูสงสารตัวกูเองมากกว่า
ติดลำบาก
จะไปดักมาที่ไหน
ห่วงผู้เป็นเมียและลูกเป็นยิ่งนัก
ออกตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากนี้ยังไม่ได้ร้องเลยเผลอแป๊บเดียวติดคุกแล้วแล้วมึงรู้ไหมกูติดคดีอะไร
เจ้าทองนั้นจะทำตัวอย่างไรครับ
คดีอะไรอ่ะ
ตำรวจจับกระทงกู
จับกระทง
เออ
ทำไมอ่ะ
กูถืออยู่กับฟอยกำลังนั่งดูดม้าเลย
อ้าว
ตำรวจจับ
หายคนละกระทงเหรอ
ชีวิตข้า ทำไมต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ ต้องกลายกลับเป็นแพะรับบาป ทั้งที่ไม่เคยไปปล้นไปจี้ใครไม่เคยข่มเหงหรือว่ารังแกใคร
เออ
ถึงแม้ว่าข้า จะลำบากยากเข็ญสักแค่ไหน ข้าก็ไม่เคยกลัวแต่สิ่งที่ข้ากังวลและเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือลำพูพร้อมด้วยลูกที่กำลังแบเบาะปากชนี้ ลำพู จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ไอ้พงษ์ พวกกูรู้ดีนะว่ามึงเป็นคนยังไง
เออ
มึงอะโดนใส่ร้าย แถมพวกกูก็ติดล่างแห กูเข้าใจว่ามึงอะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียแต่คนเรามันต้องเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อน มึงต้องมีชีวิตเพื่อจะได้ออกจากคุกกลับไปอยู่กับลูกเมียมึงมึงพักผ่อนซะบ้างเถอะวะ
ใจเย็นๆพง นอนเถอะเพื่อนอย่าคิดมาก
ดึกแล้วคนดี ล
เสียงใครู
กจ๋า
ชาวชาม
ยาม ไกล แม่เป็นห่
เจ้าผม
เสียงนี้
วง เป็น
เสียงนี้ข้าจำได้
ได้ยินเสียงเมียน้อง
นี่คือเสียงของลำพูนี่ ลำพู
แปลกใจว่าเสียง
ลำพู
ได้ยินได้ยัง
เฮ้ยไอ้พอง
เสียงลำพูใช่ไหม
ผู้ใหญ่อะโวยวายไปเดี๋ยวผู้คุมเขาว่าเอา
เสียงลำพู
ไม่เห็นได้ยินอะไร
ข้าจำได้นี่คือเสียงของลำพู
ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
พี่จ๋า
หูมึงแว่วหรือเปล่าไอ้พอง
ไม่
อย่า
ข้าจำเสียงเมียข้าได้
ไกล
ลำพู
เมียเป็น
ลำพูพี่อยู่ตรงนี้ลำพู
ยาย
ลำพูอยู่ที่ไหนลำพู ลำพู
พี่จ๋า
หูมึงแว่วนะในคุกจะมีเสียงเมียมึงได้ยังไง
ช่วยแม่ด้วย
ลำพู
ช่วยเมียด้วย
ลำพู ลำพู ลำพู
ได้ยินเสียงลำพูเมียร้องอย่างชัดเจน
ลำพู
ผมใจเย็นๆเพื่อน
มันเป็นไรวะ อยู่ดีๆก็ร้องโวยวาย
ได้ยิน เสียงเมีย เรียกหา มันทำให้ข้า หดหู่ คือเสียงเมียพี่ ลำพู ที่เคยอยู่ รวมเย้า คือไอ้คง ไอ้คงน้ำครั้ง จะแหกห้องขังแล้วข้า ช่วยกัน
มึงจะไปไหน
ไม่ได้ในห้องขัง
เฮ้ย
ไอ้พร
ไอ้
ตัดสินใจแหกคุก
ไอ้ไอ้
จะไปหาลำพูเมีย
เพราะใจมันห่วงห่วงหา ในอุรา รุมเรา
นี่มึงแหกคุกนะ
ไม่สนใจใคร จำใจแหกคุก ไปหาลูกเมียเรา
ไม่สนอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ไปเถอะ
ตัดสินใจแหกคุก